ครูบาอาจารย์ในบ้านเฮาเมืองเฮาแตะกี้มีได คือยาทานขี่หอม ยาคู่ขี่หอมหรือยาทานโพ้นสเมก ยาทานยอดแก้ววัดศรีสะเกษ อันนี้จะขอเล่าประวัติของยาทานขี่หอมยาทานยอดแก้วสู่สู่เจ้าฟัง เพื่อเยื่องให้เห็นว่าพระสงฆ์ลาวเฮานะบ่ได้ลดละในการปฏิบัติ ธุระทั้งสองอย่างนี้คือคันถาธุระและวิปัสสนาธุระ ยาทานขี่หอมนั่นเด้อ บ่แม่นคนอื่นคนไกลได้คนแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่ได้ คนบ้านดงกึม ดงกึมที่ดงเห็นหั่น แต่นักปราชญ์อาจารย์หลายๆคนญาติแย่งเอาคนดีไปเป็นคนของเขาก็มีมีหลาย ทั้งนักปราชญ์อาจารย์ครูบาอาจารย์ทั้งฝากของทางเมืองไทย ก็เขียนประวัติยาทานขี่หอมเนี่ย ว่าเป็นคนจังหวัดอุดร ท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดนครพนมองค์กรเอิ้นเพิ่นว่ามหาแก้วนะ มายืมเอาหนังสือน้ำยาทานแก้งกอกเนี่ย หนังสือประวัติยาทานขี่หอมนะ ยืมเอาน้ำยาทานเคนนี่ไป ไปแล้วไปเขียน ไปเขียนแล้วบิดเบือนประวัติความเป็นจริงว่า สันนิษฐานว่ายาคู่ขี่หอมหรือยาทานพลสเมกนี้ เป็นคนจังหวัดอุดร เพราะในจังหวัดอุดรหันว่ามันมีบ้านอันหนึ่งว่าบ้านทงพาน ในประวัติของเพิ่นเพิ่นเขียนไว้บ่จะแจ้งไปได้เพราะว่า เกิดอยู่ บ้านกระลืมเมืองพาน นะครูขี้หอมนะคนบ้านกระลืมเมืองพาน ความเป็นจริงเนี่ยเกิดอยู่บ้านดงกึม เขาเขียนอักษรกลับกำตัวรอนี่ ขั้นกำตัวรอนี่คนลาวเฮาบ่มักอ่านเป็นตัวกำ ตัวกำนะเขาเขาบ่อ่านเอา บ่เห็นว่าคือพระนี่ ใส่ตัวรอกำ เขาก็อ่านว่าพระ กรึมก็กึม ความเป็นจริงเนี่ยกระลืมเมืองพาง ก็จะเอาเมืองพางหันในข้าวหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยเจ้านายทางเวียงจันทน์เนี่ย เกิดขัดแย้งกัน เกิดขัดแย้งกันฝ่ายที่ปราศัยก็ ป๊บลงมาทางใต้มาหาบ่อนตั้งสำนัก แล้วไปตั้งเมืองอยู่ในดงกึม ตั้งเมืองอยู่ในดงกึมหัน ตั้งเมืองพาง ตั้งพางพางไว้หนาภาษาหอตั้งพางพางไว้บ่ทันแน่นอนนะตั้งพางไว้ เออเมืองพาง แต่ขนานมานานมาผู้เขียนนั่นเลย เพี้ยนไป โตถ้ำนี่โตถ้ำเฟื่อง โตหอยนะ โตเฟื่องนะโต เฟื่องตัวนอกับตัวงอมันจะคล้ายๆกัน ขั้นโตเฟื่องโต ตัวงอเนี่ยมัน ขอดขอดหัวแล้วมันก็แก่ลากไปโหลด ขั้นตัวนอกำน่ะมัน แก่ลงมาแล้วมันขอดขอดเลย เฮิงมาเฮิงมาแล้วมันเพี้ยนไป ความจริงแล้วเมืองพางบ่แม่นเมืองพาน คนทั้งหลายก็เมืองพานเมืองพาน อันนี้แหละเป็นเหตุให้ผู้สลาดญาติแย่ง ญาติแย่งเอาคนดีของเฮาไป คือญาท่าน แก้วเจ้าคณะจังหวัดนครพนมองค์กรพนว่า คนจังหวัดอุดรพนว่าเพราะนะฮะมันมีธงพานธงพานว่า ความจริงแล้วคนบ้านดงกึมนี่นะนี่ ในสมัยหนึ่งเนี่ยมหาทุย คนบ้านนาพังนาจารย์ บวชแล้วไปเรียนหนังสืออยู่ในบ้านดงกึมพัน ไปเรียนหนังสือบ้านดงกึมแล้ว เห็นหลักเสาเสที่เพิ่นฝังกระดูกตะกี้เพิ่นบ่ก่อธาตุดอกบ่มีการก่อธาตุ เอามาฝังไว้แล้ว เขียนชื่อใส่ในไม้อันนั้นไปฝังไว้ แล้วเราไปอ่านเบิ่งยาคูทุยนะ มันมีอยู่หันสองสามหลัก หลักหนึ่งนะยาคูคิงหอม อืมหลักหนึ่งว่ายาคูถ้ำ หลักหนึ่งเนี่ยยาคูวิสังแหละ อ่า ข้าพเจ้าก็บ่จำได้ ยาคูทุยนะถามเฒ่าถามแก่พ่อแม่ในบ้านดงกึมหัน ยาคูองค์นี้มาแต่ไสยาคูองค์นี้มาแต่ไส ยาคูคิงหอมนี่มาแต่ไส ยาคูคิงหอมก็คนบ้านนี่แล้ว เพิ่นไปนิพพานอยู่จำปาสัก ไปนิพพานอยู่จำปาสักลูกหลานบ้านเมืองก็ไปปลงศพเพิ่นขอเอาอัฐิของเพิ่นเนี่ยมาไว้ในนี้ อันไหนหลักฐานได้ ปีหนึ่งปลดปล่อยแล้ววางพันเก้าร้อย เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสอง ญาทานพองอยู่วัดองค์ตื้อหัน ห้องประธานองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์ศูนย์กลาง เพิ่นได้ยินมหาทุยเล่าให้ฟัง เพิ่นได้ยินมหาทุยเล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังแหละเพิ่นเลยลงมาสืบนะท่านพอง มานอนอยู่น้ำข่อยอยู่ในวัดชัยภูมิมันคืนหนึ่ง จะไปสืบเบิ่งห้องห้อยยาฐานขี้หอมเพิ่นว่า ไปสืบอยู่ไสบ้านดงกึม เพิ่นก็ไปตื่นมื้อเช้ามาเพิ่นก็ไปดงเห็นไปหายาฐานมหาสาลีอยู่ดงเห็นให้ยาฐานสาลีพาไป พาไปเพิ่นก็สืบถามน้ำเฒ่าน้ำแก่นั่น ที่เขาเจ้าหูสืบสืบกันมาได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เล่ากันมา เขาเจ้าก็เว้าคือกันกับยามหาทุยเว้า และยาทานขี้หอมนั่นเกิดอยู่นี้เฮียนอยู่นี้เฮียนหนังสือเก่งเก่ง บวชสองสามปีในสุดมดมนหน่อยมนกลางศรัทธาสังคหะปาติโมกข์ และยังฝักใฝ่ในการศึกษาเว้านำเจ้าวัดเขาน้อยยังไปเฮียนต่อมีวันใด มีวันใดที่เป็น สำนักที่จะให้การศึกษานะ ให้ยาคู่เอาไป ส่งให้แด่ ยาคู่บ้านดงกึมผู้เป็นเจ้าอธิการวัดก็มีแต่สำนักลำบอง ลำบองนะเพิ่นสอนอักขบาลี สอนจบตั้งแต่สนธิ บ่ฮอดน้ำบ่ฮอดอักขยาตหยัง ก็มาเฮียนมาเฮียนอยู่บ้านลำบอง เฮียนอยู่บ้านลำบองจบ สนธิ แล้ว อยากเฮียนต่อ อยากไปเฮียนต่ออีก ไปเฮียนอยู่ไสเด้บัดนี้เนาะ ทั้งอาจารย์อยู่บ้านลำบองว่าพุ่นแล้วขึ้นเวียงจันทน์พุ่นแล้วจังจิตมี ในเวียงจันทน์ในสมัยนั้น กำลังศาสนาเฟื่องฟู พุทธศาสนาเนี่ย เจริญถึงขีดสุด มีนักปราชญ์ราชครูผู้สามารถแต่งคัมภีร์ฎีกาแต่งวรรณคดีต่างๆก็ในยุคนั้นแหละ เราก็ไปแล้วจั่วเนี่ย เดินทางไปเวียงจันทน์ ในคืนในมือจั่วนี่สิไปฮอดวัดศรีสะเกษ พระเดชพระคุณยะทานยอดแก้วผู้เป็นสังฆราชของลาวสมัยนั้น ยะทานยอดแก้วองค์นี้เนี่ยเป็นพระอรหันต์พายสร้อย ตามนักปราชญ์ทั้งหลายสันนิษฐานเป็นพระอรหันต์พายสร้อย แล้วไปเข้าความฝัน คืนเมื่อนั้นนะยะทานยอดแก้วฝัน <coughs> ฝันว่ามีช้างมากินกินหอไต หอหนังสือพระไตรปิฎก พระไตรปิฎก ตื่นมื้อเช้ามาพาพระเณรทำวัดไหว้พระสวดมนต์ยามมื้อเช้าแล้วเพิ่นละแก้ความฝัน แก้ความฝันให้พระสงฆ์ฟัง เมื่อคืนนี้คอยฝันประหลาด ฝันน่าอัศจรรย์ พระสงฆ์ก็ไหว้ถามเพิ่นฝันแนวใดคันว่า ฝันว่าช้างมากินหอไตหมด พระสงฆ์ก็ไหว้ถามเพิ่น มันสิเป็นนิมิตร้ายหรือนิมิตดีแนวใด นิมิตดีเพิ่นนิมิตดี สิมีผู้มีสติปัญญาปัญญาความภาคเพียรสูง สิมาเฮียนเอาพระไตรปิฎกให้จบ เพิ่นทำนายนั่นนะ ก็ตื่นมาแจ้งมาหั่นก็ประมาณ เออ ใกล้สิเที่ยงเนี่ยจัวนี่เราไปฮอด จัวขี้หอมนี่ ไปฮอดก็เข้าไปไหว้เพิ่นขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษยานุศิษย์เพิ่นก็รับเอา แล้วก็ตั้งใจเฮียนเฮียนเฮียนจมเฮียนท่องเอาอีหลีนี่จนจบสามไตรปิฎกนั่น บ่แม่นแต่ว่าเฮียนจมเฮียนท่องได้ทั้งแปลได้อธิบายได้ ก็ความซาลือว่ามีจัววิเศษจัวพิจัวพิเศษมาอยู่วัดศรีสะเกษเฮียนจบพระไตรปิฎก ก็ดังไปฮอด เจ้าชีวิต เจ้าชีวิตเวียงจันทน์สมัยนั้นนะ ที่แม่นเจ้าสุริยะวงศาธรรมิกราช เลื่อมใสศรัทธามาขอเอาเป็นนาคหลวง ก็น้อยที่เป็นเจ้าศรัทธาบวชให้เณรนี้ ก็ไปใส่ขันนิมนต์ จัวนั่นแหละว่าคันมหาบพิตรหันว่าตอบสนองความประสงค์อาตมาอาตมาสิรับอยู่ขันนิมนต์ ไอ้จัวต้องการหยัง อยากขอบวชในสิมน้ำ และยังได้ ผ่านมานั่งหัตถบาทในห้าร้อยองค์ แล้วก็ในมือบวชนั่นน่ะจะขอ ให้แถมสมภารเถราภิเษกพร้อม พระเจ้าสุริยะวงศาก็รับ รับ ฮอดมือบวชนี่ก็ไปนิมนต์พระสงฆ์ได้ห้าร้อยองค์แต่กี้วัดอยู่เวียงจันทน์นะแต่ในเวียงจันทน์มันก็เหลือแล้ว เหลือห้าร้อยนะวัดหลายอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ ลงไปบวชอยู่ในแพเห็ดแพได้ขาดแพไม้ไผ่เนี่ยเอาไม้ไผ่จักเท่าไรร้อยลำพุ่นแหละ ก็สามารถ บรรจุพระสงฆ์ห้าห้อยพุ่น ไปสวด ยัดอยู่ในอัน กลางของ พอสวดไปสวดไป จบสุนาทั้งสี่ แพในลม จมลงจมลงพระมันที่มานั่งหัตถบาทพระกันเต่าลอยน้ำลอยในเปียกหมด นี่พระผู้บวชใหม่เนี่ยคือยังคู่ขี้หอมเนี่ย บ่เปียกขึ้นไปยืนอยู่เทิงโคกพุ่นเฉยอยู่ ก็ความซาความลือว่ายาคูองค์นี้วิเศษวิโสแล้วแต่ทุกคนก็ลังไหลไพ่แตกไปไปนบไปไวไปสักการะบูชา แตกวุ่นวุ่นแล้วพระวิเศษเด้ ที่เพิ่นได้แน่นั่นย้อนหยัง ย้อนเพิ่นดำเนินตาม ทิศทางที่พระพุทธศาสนาวางไว้คือคันธาธุระคันธาธุระเพิ่นก็เรียนจนจบ ได้มาปฏิบัติวิปัสสนาธุระจนสามารถ ได้สมาธิ ได้หอดอภิญญา ก็แม่นปฏิบัติวิปัสสนาธุระนั่น สั่นได้ บัดอยู่มาเว้าลัดไปซะเว้าละเอียดมันยาว อยู่มาอยู่มาในช่วงนั้นนะมี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ชื่อหน่อยเพิ่นว่าพญาแสนโบ เป็นผู้บังคับทหารหมดประเทศ ยึดอำนาจจากพ่อเฒ่า หลังอันนั้นนั้นเจ้าสุริยะวงศาลงมาแล้วได้ เจ้าสุริยะวงศาสวรรคตไปแล้ว ต่อมาพี่แล้ว ยึดอำนาจจากพ่อเฒ่าเป็นเจ้าชีวิตแทนพ่อเฒ่า พญาแสนโบนะ คนจังหวัดหนองคายผู้ใดมาเป็นทหารในพระราชสำนัก คันยึดอำนาจเป็นเจ้าชีวิตแทนพ่อเฒ่าแน่นั่นแหละก็ สังโคกโพกเต็งไฟฝ่าประชาชน เดือดร้อนปุ่นไหว เราจะยังได้ป่าเห็ดเมีย เอื้อยเมียเพิ่นน่ะเราเราเป็นลูกเขยเจ้าชีวิตได้ พญาแสนโบ แต่ว่าเอื้อยเมียน่ะ เป็นแม่แม่หมายผัวตายปะ ยังถือผ้ามาท้องอยู่ ยังเอา ป้านะมาเฮ็ดเมียอีก แล้วก็ทำที่ว่าเพื่อหลีกเว้นความครหานินทาของสังคมกับปรึกษาเหติปรึกษาหาลือนำอำมาตย์ราชมนตรีต่างๆนั่นแหละ พวกอำมาตย์ทั้งหลายก็บ่กล้าสิตอบที่ว่าบ่สมควรก็ย่านเล่าขาย่านเล่าไปตัดคอ ก็บ่มีผู้ใดที่ว่าเออสมควรหรือว่าบ่สมควรก็บ่มีผู้ใดกล้าบอก แล้วโยนไปให้ยาทานยอดแก้วพระสังฆราช โอ้ยบ่ได้แล้วบ่มีไผกล้าตัดสินได้แหละคันบ่ไปไหวไปไหวถามยาทานยอดแก้ว มันก็แต่งให้คน ไปไหวถามยาทานยอดแก้ว ยาทานยอดแก้วแล้วตอบว่า วิสัยมนุษย์มนาเฮาบ่มีแนวนี้ เอื้อยสิเอาน้องน้องเอาเอื้อย บ่มี ผู้ใดเฮ็ดแนวนี้ก็เห็นแต่สัตว์เดรัจฉาน เพิ่นว่า เขาก็มารายงานเพิ่นแหละรายงานว่าญาทานยอดแก้วว่าเฮ็ดแนวนั้นคือสัตว์เดรัจฉานเครียดบักใหญ่ สั่งจับญาทานยอดแก้วได้ จับไปขังคุก ขังคุกไว้กลางคืนมาเพิ่นออกไปทหารยามอยู่ก็บ่เห็นเพิ่นไปนะ เจ้าเพิ่นมีฌานมีอภิญญา ข้าเจ้าพระอรหันต์ไพศาล ออกไปแล้ว ลองลงไปไต่พุ่นแล้วสิไปหาลูกศิษย์เก่าเพิ่นอยู่เมืองกระเสริม อยู่ในเมืองกระเสริมน่ะมีจัวผู้หนึ่งไปเรียนหนังสืออยู่นำเพิ่นแล้วเป็นจัวอุปถากเพิ่นเพิ่นฮักเพิ่นแพงชื่อว่าจัวโม จัวน่ะชื่อว่าจัวโม <coughs> ไปเลยเข้าไปวัดก็ไปขอเพิ่งราศีสมภารเจ้าอาวาสอยู่ในวัดนั่นแหละ เจ้าอาวาสเพิ่นก็เออได้ได้ได้พักเช้าเดี๋ยวนี้ก็ได้เจ้าอาวาสบูจักบูจักว่าญาทานยอดแก้ว เวลาถามหาโจโมยังอยู่บ่ มันสิกแล้ว โจโมสิกแล้วเป็นเสียงโม มันอยู่ในบ้านนี่บ่อยู่นี่แล้วไปนำมาให้แน่เพิ่นว่า นำบักเสียงโมมาเสียงโมมันเห็นมันก็จื้อแล้วว่าญาทานยอดแก้วมันก็โอ้ยหมู่ข้านมาหาแล้ว อีพ่อกูเอ้ยมาเนี่ยได้ได้อีพ่อเอ้ย โอ้ยพ่อนี่ห่อนมาเพิ่งเย็นลูกเอ้ยว่าซั่น เพิ่นจับพ่อ ก็อยู่บัดนี้พญาแสนโบนี่ก็ได้รู้จักว่าญาทานยอดแก้วแหกคุกออกจังซั่นก็แต่งทหารนำ นำไป นำไปจนฮอดเมืองกระเสริม จับคืนมาบังคับเอานี่นะ เอาขั้นหอกนี่ทั้งใส่หลังตีนเพิ่นจนเลือดย่อยออก เลือดย่อยใส่กุฏิ เพิ่นก็ครอบเจ้าอาวาสเมืองกระเสริม ผู้ขาสิได้เมื่อแล้วอาจารย์ จำเป็นและเพิ่นมานำให้เมื่อสิได้เมื่อแล้ว แต่ผู้ขาเศร้าใจสลดใจแล้วผู้ขามาเฮ็ดให้วัดว่าสู่เจ้าเศร้าหมอง เฮ็ดให้บ้านให้เมืองอันนี้เศร้าหมองผู้ขาขออภัยโทษน้ำลายเด้อ เลือดผู้ขาตกใส่เมืองอันนี้ละเมืองอันนี้สิห้าง ต่อไปนี่ ก็ห้างอีหลี เมืองกระเสริมเนี่ยห้างเท่าคู่มือเนี่ยจนเขาเบิร์นเมืองคู่มือในบ้านกระเสริม อยู่ในเขตอำเภอตะการเนี่ยนะ <coughs> จะมากเอาเข้าคุกอีก ไปขังไว้ในคุกหัน กลางคืนมาเพิ่นก็ออกไปอีก ออกไปบ้านนี่แหละไปในเพศผ้าขาว เอาผ้าเหลืองออกนุ่งขาวไป ไปสิไปหาลูกศิษย์อีกอันนี้ก็ได้ลูกศิษย์ผู้หนึ่งนั่นเป็นพระ จังจะคู่ยังเขาก็ลืมสัญญาทานเคนเพิ่นบอกให้ฟัง อยู่บ้านยังแหละใกล้ๆเมืองอุบลเดี๋ยวนี้ บ้านนั้นน่ะ บ้านยังบ้านคำให้หรือน้องให้ยังท่านน้องนั่นแหละให้ให้นี่แหละ ไปหาลูกศิษย์ผู้นี้แหละ ไปฮอดมืดแหละจังฮอดค่ำแหละ สมัยนั้นมันก็บ่ทันมีความเจริญคือเดี๋ยวนี้ฟืนไฟก็บ่มีไต้เทียนไต้กระบอง ขึ้นไปหาเจ้าวัดนั่น ไปหาลูกศิษย์เจ้าของหั่นนะ ไอ้กับผู้ลูกศิษย์นี่กับผู้เป็นเจ้าวัดนี่ก็ เบิ่งบ่คักและมันมืดเลยเด้ ไต้เทียนเยืองซื่อๆ ขึ้นไปโอ้ยผู้ขามาแต่ทางดึกทางไกลมาขอเพิงราศีสมภารเนี่ยคู่นี่แล้ว ขอพักขอเศร้านำเด้อเนี่ยคู่เด้อท่าน เออมาแต่ใส่มาแต่พูดแล้วแต่เวียงจันทน์พูดแล้ว เอิ้นสิจัวน้อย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 ลงไปแต่งบอลให้ตาพระขาวดูตูบมันเด้อ เพิ่นมีสวนกล้วยถึงหัวกุฏิหันเฮ็ดตูบอยู่ในสวนกล้วยหัน จัวน้อยก็เอาสาดเอาม้อนลงไปปูให้เพิ่นก็ลงไปนอนอยู่หัน กิจวัตรอันที่เพิ่นเคยปฏิบัติมาบ่ขาดสายคือการไหว้พระสวดมนต์ เมื่อเช้ามาสี่โมงเพิ่นสิลุกมาทำวัดมาสวดมนต์ ยาคู่เจ้าวัดผู้เป็นลูกศิษย์ก็ลุกมาทำวัดมาไหว้พระสวดมนต์ ได้ยินเสียงมันน่ะตาปะขาวนี่สวดมนต์ จื้อเสียงได้แล้วบัดนี้มาคือเสียงยาทานยอดแก้วแท้ บทสูตรมนต์นี่ก็แม่นแท้ๆบทที่เพิ่นเคยสูตร ไต่เทียนลงไปแล้วบัดนี้ไปเยื่องเบิ่ง ไปเพิ่นไหว้พระบ่ทันแล้วก็นั่งคล้องอยู่หั่นแหละเพราะว่าเพิ่นแล้วเพิ่นกำขาบแล้วนะก็ ลูบเข้าไปใส่เลยแหละผู้ลูกศิษย์นี่ เอาใส่ไฟเยื่องเบิ่งคักๆยะทานยอดแก้วบ่ขะหน่อยอืมเพิ่นว่าโอ้ยอีพ่อกูเอ้ยเนาะจะมาเป็นนั่นนี่ อันนี้มนต์นิมนต์นิมนต์ขึ้นไปกุฏิเอาผ้าไตรออกมาให้ทะลง นุ่งห่ม อยู่น้ำยาคู่อันนั้นนิพพานอยู่หัน อยู่บ้านอันนั้น นำลูกศิษย์นั่นยาทานยอดแก้วได้ บัดนี้ก็ความซาความลือไปว่ายาทานยอดแก้วแหกคุกไปแล้ว พญาแสนบนเลยก็ ตั้งข้อหาใส่ยาทานขี้หอมได้บัดนี้ บ่มีไผดอกสามารถเอาออกจากคุกได้คันบ่แม่นยาคูขี้หอม ยาคูขี้หอมเราเก่ง สิจับยาทานขี้หอมอีกแล้วบัดนี้ได้ อันพญาพิบาลก็ได้ ความซาความลือไปเพิ่นสิจับยาทานขี้หอมเพิ่นสิจับ ประชาชนชาวเวียงจันทน์โปรดลงไปวัดไปคุ้มครองไปป้องกันเต็มวัด เพิ่นเลยว่า โอ้ย หมู่เจ้าเดือดร้อนย้อนข่อยเนาะ ข่อยบ่ให้หมู่เจ้าเดือดร้อนข่อยสิหนี โอ้ยผู้นั้นก็โอ้ยคันยาทานนี้หมู่เขาน้อยก็สิไปนำผู้นั้นก็สิไปนำผู้นี้ก็ไปลังน้ำก้นเพิ่นเป็น สามพัน คน ไปนำยาทานขี้หอมนะ ลงมาปีตำบิดก็มาพักอยู่ถาดพนมมาสอมแซมถาดพนมอยู่หัน สอมแซมถาดพนมแล้วก็ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนฮอดเมืองเขมร ไปพักเช่าอยู่เมืองเขมร ถือทางการเขมรนั่นบีบ บีบประชาชนลาวที่ไปนำเพิ่นนั่นเก็บสวยเก็บอิหยังนักหลาย จะได้พากลับขึ้นมามาตั้งวัดอยู่เมืองโค้งหัน ไทยเมืองโค้งก็นิมนต์ให้ไปเป็นเจ้าเมืองตอนนั้นบ่มีเจ้าเมืองเมืองโค้ง เพิ่นก็ โอ้ยข่อยเป็นบ่ได้แล้วขอเป็นพระเป็นสงฆ์ข่อยสิหาให้เด้อเจ้าเมืองนั่นก็เลยเอาอีตาจารย์หวด ตั้งผู้นี้เป็นเจ้าเมืองแทน ทางจำปาสักก็ขาดเจ้า เชื่อเจ้าแนวนายตะกี้บ่มีล่ะมีแต่มีก็มีแต่ผู้หญิง ลูกสาวของเจ้าพญาเมืองจำปาสัก นางแพงนางเผา บ่มีผู้ใดว่าการเป็นเจ้าเมืองใด ไทยจำปาสักก็ได้ยินว่าท่านที่หอมอยู่เมืองโค้ง ลังกันไปนิมนต์มาเป็นเจ้าเมืองเมืองเมืองอ่านเมืองจำปาสัก นั่นนะ มาเพิ่นก็ฮับอยู่แล้วเขาว่าอาตมาเนี่ยเป็นพระเป็นสงฆ์ ที่ไปเฮ็ดหน้าที่การปกครองบ้านเมืองก็มันบ่เหมาะสมแก่สมณเพศอาตมาสิ หาผู้มาเป็นเจ้าเมืองมาเป็นเจ้าเป็นจอมให้ จึงได้ไปเชิญเอาเจ้านอกษัตริย์อันเป็นลูกของนางมังคลา เออเนี่ยว่าความไปได้หนึ่ง เมื่อบ้านเมืองมันวุ่นมันว่ายในนั้นเจ้าพญาแสนโบเนี่ยก็สิบังคับเอาเป็นเมียนั่น นางสุมังคลาผู้เป็นป่าเอื่อยเมียนะ ที่ถือผ้าเนี่ย ก็ไปขอเพิงยาทานขี้หอมมันยาทานขี้หอมก็แต่งคนเอาไปส่งเสื่องไว้ผาท่อนอค่ำ ไปประสูติลูกอยู่หัน ประสูติลูกออกมาก็ตั้งชื่อให้ลูกชายว่าเจ้านอกษัตริย์ ท่านใด <coughs> เจ้านอกษัตริย์ ก็เลยเพื่อความปลอดภัยย้ายจากผาสอดนอคำมาเช่าอยู่บ้านงิ้วพันลำ มาเลี้ยงลูกอยู่หัน ตัวนี้ประวัติศาสตร์เนี่ยขัดแย้งกันได้ ตอนหนึ่งนะมีคนกล่าวว่าพี่ได้มารีอยู่เมืองเซโปนพี่ได้นั่งสุมังคลานะ มาได้ลูกอยู่พี่เขาว่า แต่ว่าอะไรก็ตามว่าตามมันครูบาอาจารย์พวกเราให้ฟังยะทานก็ได้ จะได้ไปเชิญเอา เจ้านอกษัตริย์อันเป็นลูกชายของนางสุมังคลามาเป็นเจ้านครจำปาสัก อภิเษกให้เป็นเจ้า เจ้าสีสอยสีเจ้าสอยสีสมุทรพุทธางกูล เป็นกษัตริย์องค์ทำบิดของนครจำปาสัก อันไหน ท่านขี่ห้อมกับประทับอยู่เมืองจำปาสักกันอยู่ บ้านนี่ยังอันเนื้อเนื้อจำปาสักหน่อยหน่อยหนึ่งบดอนไส้บ้านยัง ก็นิพพานอยู่หัน อันนี้เราประวัติให้ทุกเจ้าฟังได้นี่เพื่อยัง เพื่ออยากเยื่องให้เห็นว่าธุระ ทางศาสนาทั้งสองธุระ มีความความสำคัญต่อพระพุทธศาสนานะ